สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลงตะเวนกำลังสิใกล้ตกดินแล้ว เบิ่งแน่กาเริ่มยาวเริ่มเขียวอะเด้ เขาเจ้าผู้วานก่อนตกก่อนน่ะใกล้สิได้ดำแล้ว กาลุงเลินก็ยาวแล้ว
สบายดี
เอาไปเก็บไข่ ไปเก็บไข่ไก่ ช่วงนี้ไก่กับไข่บ่หลาย เอาดึงไป หิวโหย ออกมา เข้าไป ไก่สามสิบตัว เลี้ยงมาสองปีแล้ว อันนี้จะเป็นอาหารไก่ไข่ อ่ะเข้ามาเข้ามา ช่วงนี้บ่ปล่อยเด้ <coughs> ไก่มีแค่นี้
แปดฟอง
เลี้ยงพอได้เก็บไข่พี่น้องจ๋า วันนี้ไข่กี่ฟองเนี่ย สอง สี่ หก แปด เก็บเอาครับ นับมื้อ หรือมันสุดไข่ล่ะบ่ เพราะเขาเจ้าว่าระยะเวลาในการไก่ไข่เนี่ยประมาณสามปี มันก็เริ่มใกล้สิเบิดไข่ ไข่หน่อยนั่นเอง ดู คือได้หน่อยแท้มื้อนี้ ได้แปดฟอง บ่มีบ่นี่ ไก่สามสิบโตได้แปดฟอง แปดไข่นั่นเอง ไปออก ปีแรกๆน่ะไข่หลายอยู่เด้ ปิดไว้ น้ำเต็มสระพี่น้อง หญ้าก็เขียวเขียวไปตาย ตัดไปให้งัว บรรยากาศบ้านสวน หมากม่วงก็ยังบ่สุกอยู่ น้ำมันหล่นสระแล้วมันไหลลงท่อระบายพุ่น หน่อไม้ก็ออกหน่อหลายหลาย มีแต่หน่อไม้บง เวลาอยากก็บ่ต้องไปหาไกลเนาะ ก็หน่อไม้บง หน่อไม้บงเป็นหน่อไม้ที่บ่มีหนาม หาง่าย แล้วก็แกงแซ่บพร้อมหน่อไม้บงหน่อไม้ไร่ ไปกลับ กล้าเขียวไปแล้ว ดูท่านผู้ชม หญ้าก็เขียวเขียว บักหว้าพี่น้อง สุกเต็มต้น มาดู นี่ อันนี้คือลูกหว้านะจ๊ะ แต่ว่าต้นนี้บ่ค่อยหวาน มื้อนั้นเข้าไปหาเห็ดอยู่ในป่า พ้อต้นบักหว้าต้นหนึ่งนะหวานหวาน อืม แซ่บเนาะ แต่อันนี้เป็นหมากหว้าใหญ่ แต่ว่ามันจะค่อนข้างอยากฝาดแน่ อืม ท่านผู้ชม อันนี้คือลูกหว้า ผลไม้ป่าธรรมชาติ มันออกหมากสุกมันกะแล้วแต่บางต้น บางต้นก็หวาน บางต้นก็จะออกหวานหวานฝาดฝาด แต่อันนี้รสชาติหวานอมฝาด อืม ถ้าลูกแดงๆมันมันอยากออกฝาดเนาะ เขาไปจิ้มพริกเกลือ อืม ถ้าลูกสุกที่มันจะเหี่ยวๆนะมันก็หวาน ลูกดำๆเนี่ย ลูกหว้า อืม เห็นบ่ท่านผู้ชม แต่ยังน้อยนะกินดีดี ไปหากินต้นนั่นต้นนี่ อืม อืม ปีนี้อยู่ไสกระดก ต้นบ่เคยเป็นก็เป็น เนาะ ไปเห็นต้นอยู่ในป่าแห่งกระดกคัก แถมยังหวานอีกต่างหาก อันนี้ลูกดิบมันพี่น้อง ตอนแรกนะแห้งกระดก แต่ว่ามันหล่นช่วงนั้น ลูกดิบมัน พอมันเริ่มสิแก่มันก็เป็นลูกสีชมพู แล้วออกสีม่วง พอสุกจัดจะกลายเป็นสีดำนะจ๊ะ นี่ ลูกใหญ่ๆ อืม เนื้อหลาย อันนี้เป็นหมากหว้าใหญ่ ป๊าดโถมันสุกพี่น้องจ๋า เนี่ย เนาะ อันนี้ยังว่าบ่ค่อยดกเด้ มันหล่นเบิด อืม โพดโพอุ้ยหล่นนำ มึงแน่ สิเก็บจังไหนแล้วมันบ่ค่อยเป็นพวงอ่ะ มันสุกแล้วมันก็หล่นเด้ เบิ่งแน่พี่น้อง อันนี้คือลูกหว้าเนาะ นี่นาลุงเลิศเนี่ยก็ดกดก เดี๋ยวเขาจะเก็บ ดูท่านผู้ชม อ่ะ เขากินหน่วยดำๆมันนะมันจังหวาน หน่วยแดงมันยังออกฝาด ต้นแซบต้นบ่แซบ กินละลิ้นแดงนะพี่น้อง อืม ลิ้นเป็นสีม่วงอ่ะ ถามว่าเขาขายบ่ บางที่ก็เขาเจ้าขายเด้ เคยเห็นอยู่แถวตลาดบางบอน อุ้ย ทำ เห็นอยู่นี่
โอ้
ตัวอะไรเนี่ย
ใบไม้เหรอนะ
คอยรถ
เหมือนใบไม้มากเลย
โอ้ยเกือบจับ ตัวบง
คือใบไม้
มึงได้ทำ
คือคือคือใบไม้
คอยแล้วมาจับอยู่เดียว มึงได้มันกินจนอุ้ย สวยมากทำ จับเลย
ไม่มีวันเลย
คอยแล้วมาจับงามันดึงเฉยอ่ะมันระบบตีงคือใบไม้เนี่ย บ้านเฮาเคยระบงกะเล่น มีเพชรด้วย อืม กินลูกดำๆเหี่ยวๆมันแห้งกะหวาน พอมันสุกจัด แลบลิ้นมึงดู กำลังเป็นสีม่วง ต้นหว้าต้นนี้มัน ต้นบ่ใหญ่เนาะ หน้าแล้งเอาไว้เป็นโฮม หมากกระดกสุกกิ่งสุงาโพดโพ พุ่นข้างบนนะท่านผู้ชม สุกหุ่งอยู่ ใครเคยกินมั่ง เสื้อว่าหลายคู่หลายคนเคยกินพี่น้อง คนต่างจังหวัด สุกหลายแล้ว เต็มต้นอยู่ เบิ่งแน่พี่น้องคุณยายอ่ะ เมื่อวานนี่ไข้หนักจนบ่ได้กินฮอดข้าวฮอดน้ำนอนอยู่เบิดมื้อ พาไปหาหมอไข้ขึ้นสามสิบเก้าองศา ไปฉีดยาแล้วก็ให้ยากินมา มื้อนี้ก็เลยอยากกินหมกปลาเข็งหน่อย แม่น้องเหมยกับน้องเหมยไปสอนมาให้ เนี่ย
ท่านได้กินครับ สบายดี
มึงแน่ อืม
ยังหมก
เก็บกวาด สับหญ้าสับ ใบไม้ บ่ได้อยู่บ่ได้พัก นอกจากเราป่วย คันเราป่วยเนี่ยผิดสังเกตโลดเด้ ถ้ามื้อใดเห็นเรานอนแบบแองแรงอยู่หั่นอ้าวแม่นแล้ว เราเมื่อย หรือบ่สบาย มื้อนั้นก็นอนตื่นมาเจ็ดโมงยังบ่เห็นคุณยายตื่น ถามยายบุญว่าไปไสยังนอนอยู่ซั่น ก็เลยไปเปิดไฟเบิ่งก็ยังนอนอยู่ ถามว่าเมื่อย ที่ใดๆเจ้าของเป็นไข้ พอไปหาหมอแล้วมาแล้วก็นี่แหละพูนบ่จักกวาดจักจูด มีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาทันที แล้วเห็นมันหกแน่บ่ได้เด้ ใบไม้นี่หล่นแน่บ่ได้แล้วกวาด จูด หญ้าหลายแน่แล้วก็สับตัด ต้นมักมี่ปลูกสี่ปี ปีนี้ปีที่ห้า ท่วมหลังคาบ้านแล้ว กล้าจากเมล็ดมันเลยต้นใหญ่ กำลังเป็นหมากเนาะ อันนี้ต้นมะไฟ ก็เข้าสู่ปีที่ห้าเฮือน สูงใหญ่แล้วเด้ แต่ยังบ่ทันออกหมากออกลูกอยู่ ซื้อต้นตอมันมาเขาเจ้าว่าห้าปี ออกลูก อันนี้ปีที่ห้าพอดี รอรุ่นปีหน้า เนาะ มันต้นใหญ่แล้ว ต้นมะไฟ เวลามันออกลูกก็สะอ่อนเด้ มันเป็นคือมักเดือนล่ะ เป็นพวงอยู่ ตั้งแต่เงาฮอดปลายครับมันดก ต้นไม้ธรรมชาติข้างบ้านเบิ่งแน่พี่น้อง ต้นกระโดน ยอดกระโดน กำลังอ่อนๆพอดีกินเลยเนี่ย กินกับลาบ ลาบเป็ด ลาบก้อย ลาบหมู ลาบเนื้อได้เบิดเนาะ อยู่ข้างบ้านบ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปเก็บไก่ เบิ่งแน่กำลังแตกยอดหน่อย บ่ได้ปลูกเกิดธรรมชาติ ยอดอ่อนน่ะ กำลังพอดี อยู่ข้างบ้านนี่เอง กกขี้เหล็กก็หลายหลายนี่พี่น้อง กำลังแตกยอดงามเนี่ย แม่นเบิดต้นขี้เหล็ก อืม เวลาอยากก็บ่ต้องเก็บไก่ ขี้เหล็ก เห็นแล้วก็อยากแกง บ่ได้กินแต่โดนแล้ว แกงใส่หนัง แกงใส่ไข่มดแดง อืม นี่ต้นขี้เหล็ก มะม่วงแอปเปิลก็เป็นอยู่ลูกเดียว ปลูก สามสี่ ปีแล้ว เนี่ย ออกลูกเดียว อืม เนี่ยต้นขี้เหล็ก อันนี้ก็ต้นกระโดน เนี่ย แตกยอดอยู่ มะนาวโห่ ปลูกไว้ประดับไปซื้อให้บ่เคยได้กินจักเทื่อ เขาบ่ค่อยนิยมกิน หลักๆแล้วมันเป็นยางเนาะ ยางหลายแล้วบ่ค่อยมีคนกิน นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี